สวัสดีครับเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมหลายๆท่านก็ ทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านนะครับ กับครอบครัวสำหรับผมนะครับ ผมก็ ตะเวนหาไม้นะครับ ผมหารากไม้ตอไม้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมใครบอกตรงไหนพา มีก็ไปครับผมก็ มาเจอ ตอหนึ่งนะครับ ผมเป็นตอไม้หลุมพอครับผมซึ่งอยู่ในคลองนะครับผมครับ สำหรับคลองนี้นะผมเป็นคลองโบราณมาไม่รู้ว่ากี่สิบ รุ่นคนแล้วนะครับผมครับ ก็ พามาดูนะครับผมครับน้ำใสสวยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ น้ำแห้งนะครับผมน้ำในคลองแห้งก็ สามารถที่จะเห็นตอได้ชัดเจนนะครับผมครับ
นี่ตอเล็กนิดเดียว
ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นตอหลุมพอนะครับผมซึ่งต้นเนี่ยครับน่าจะจมอยู่ในทรายนะครับผมครับ สำหรับตอก็โผล่ออกมาริมน้ำนะครับผมนี่นะครับ ครับ ก็ตั้งแต่ตรงนี้นะครับผมลากตรงนี้นะครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับผม ครับ ครับถ้าเกิดว่าวัดนะครับผมจากตรงนู้นนะครับผมไปถึงตรงนี้นะครับผม น่าจะ 10 เมตรได้นะ ได้10 เมตรได้นะครับผมส่วนความกว้างนะครับผมก็จมอยู่ในทรายนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่เมตรได้ แต่คร่าวๆนะครับผมจากตรงนี้นะครับผมครับ ไปถึงนู่นนะครับผมน่าจะประมาณ5 เมตรได้นะครับผมครับ ความยาวของตอนะครับผมก็ เยอะนะครับ เยอะมากเยอะมากนะครับผม ครับส่วนลำต้นเนี่ยครับคาดว่าฝังอยู่ในทรายนะครับผม ฝังอยู่ในนู้นนะครับผมไม่แน่ใจว่า ยาวขนาดไหนนะครับผมแต่ว่าก็ น่าจะฝังอยู่ลึกนะครับ ลึกมากนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูอันนี้น่าจะเป็นรากแก้วนะครับผมที่ชี้ออกมานะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นปอนรากที่อยู่ด้านข้างนะครับผมขนาดความใหญ่ยาวนะครับผม ครับ ก็จมอยู่ในทรายนะครับผม นี่ก็ ต้องใช้เวลานะครับผมต้องรอช่วงเวลาที่น้ำเต็มคลองนะครับผม น้ำก็จะพาทรายพัดออกนะครับผมก็จะเหลือแต่ตอที่ตั้งอยู่โดโดนะครับ ครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าในแต่ละปีก็ กว่าน้ำจะมาก็ เดือน 5เดือน6นะครับผม ครับแล้วก็ช่วงที่เป็นน้ำเต็มคลองก็จะค่อยๆเปิดตอออกมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ครับก็ใหญ่มากนะครับผมครับก็คลิปวันหยุดนะครับผมก็ได้แล้วครับหนึ่งตอครับก็แต่ว่าก็ต้องรอเวลานะครับ กว่าจะได้ชิ้นงานออกมา กว่าจะได้ไม้ที่ออกมาทำชิ้นงานได้นะครับผม ใช้เวลามากนะครับ นี่ครับ ครับใหญ่มากๆเลยครับผมเรียกว่า ถ้าบรรทุกรถสิบล้อนะครับ น่าจะเต็มได้ทั้งคันนะครับผมแต่ว่าต้องรอเวลาที่น้ำมันเปิดออกมาแล้วก็ยกออกมาได้นะครับผมครับ นี้ก็ไม่สามารถที่จะยกออกมาได้นะครับผม ก็ต้องรอเวลาที่น้ำเปิดออกมาแล้วก็ค่อยๆทยอยเลื่อยนะครับเลื่อยทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับจนกว่าจะหมดนะครับ แต่ว่าก็รอเวลาไปก่อนนะครับผมครับก็มาดูไว้นะครับผมแล้วก็ มาทำเครื่องหมายไว้นะครับผมแล้วก็ ถ้าได้ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ผมก็มาทยอยเลื่อยออกนะครับ ครับใหญ่เอาการเลยครับผมครับก็เป็นไม้หลวงพ่อนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าต้นจะใหญ่ขนาดไหนครับเพราะรากเขาก็ใหญ่เอามากๆนะครับ ครับ ครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมวันหยุดนะครับ ครับ ดูนะครับ ก็ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเยอะนะครับผมนี่ต้องใช้เวลาในการ ขุดแล้วก็เลื่อยออกมาเป็นชิ้นงานทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผมครับ ก็ลองติดตามมันดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะหาชิ้นงานมาทำเรื่อยๆครับ บางส่วนก็สะสมไว้นะครับผมเป็น ทุนทรัพย์นะครับ ครับ ตอไม้รากไม้ที่มีอายุเยอะๆนะครับ ผมก็มีความทนทานเหนียวแน่นนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้เป็นชิ้นงานต่างๆ ได้ ซึ่งก็ได้ยาวนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่เผาทำลายหรือว่า ไปทิ้งให้เสียมูลค่านะครับผมก็ได้ยาวใช้ได้กันยาวๆนะครับผมครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันคลิปหน้าก็มาเจอกันอีกนะครับผมก็จะพามาดูตอไม้เรื่อยๆนะครับผมครับ ท่านใดสนใจชิ้นงานก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าต้องการที่จะซื้อรากไม้ตอไม้ที่เป็นไม้ดิบๆนะครับออกไปทำเองหรือว่าพาไปเป็นส่วนประกอบของ บ้านหรือว่าพื้นบ้านหรือว่าเป็นชิ้นงานที่ตกแต่งบ้านก็ สอบถามเข้ามานะครับผมครับเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ